วันนี้จะมาทำแบบทดสอบในไดรฟ์ กดเพิ่มใหม่นะคะ ก็ไปที่ Google Form แบบทดสอบที่ไม่มีข้อมูลค่ะ ก็สร้างชื่อแบบฟอร์มของเราเลยนะคะ บทที่เท่าไหร่ของพี่
เออ
บทที่2ค่ะ แล้วก็มาคลิกตรงนี้จ้า แล้วก็ใช่ ชื่อนามสกุล
เลือกคำตอบแบบสั้น
ใช่ค่ะ
จำเป็น
จำเป็น รหัสนักศึกษา
รหัส
<laughs>
จบ
แผนกนี่แล้วเพิ่มตัวเลือกอื่น
บัญชี เทคโนโลยียานยนต์
ยานยนต์
แค่นี้
แค่นี้
จำเป็น
จบ พอแล้ว
ห้องเรียน
ห้องเรียนเหรอ
พอแล้ว
ตัวอย่างแค่นี้นะคะ ไปส่วนที่2 ส่วนที่2นะคะ ค่ะ แล้วก็พิมพ์ชื่อแบบทดสอบของเรา คำอธิบาย ก็คือก็มาที่คำถามแรกของเราเลยค่ะ
เปลี่ยนภาษา
เลือกหลาย
หลายตัวเลือกนะคะ 1 1 1 2 2 3 3 ค่ะ 4 4 ก็
พอแล้ว ตั้งค่า
ด้านล่าง เลื่อนลงมาด้านล่าง เฉลยคำตอบ
เอา
เฉลย2เท่ากับเท่าไหร่คะ
เอาถึงแล้ว
เท่ากับ2ให้คะแนนเท่าไหร่คะ โอเคค่ะเสร็จสิ้น ก็เลือกให้มัน สลับช้อย โอเค
ไปตั้งค่า
แล้วก็มา ตั้งค่าค่ะ นี้เป็นภายหลัง ค่ะแล้วก็ ปิดปิดปิด ด้านล่างก็การตอบกลับ เราจะมาเปิดจำกัดให้ตอบแค่ครั้งเดียวนะคะแล้วก็การนำเสนอ จะให้สลับ ลำดับของคำถาม โอเคค่ะ ก็ไปการตอบกับ ลิงก์ จะอยู่ในนี้ค่ะ ลิงก์ค่ะทราบ เอ้าไปใส่ล่ะ
เอา ถูกแล้ว
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ลิงก์นะคะอันนี้เป็นการ
สร้างสเปซ
ส่งรายละเอียด
นั่นแหละ
ส่ง
อ๋ออันนี้จะเป็นลิงก์นะคะที่ส่งไปให้คนอื่นที่จะทำแบบสอบ
ลิงก์ คัดลอก
ขอจบค่ะ ขอจบ
ค่ะจบการนำเสนอค่ะ
ปิด ปิด
ก็จบการนำเสนอค่ะ
ขอจบค่ะขอจบ เลื่อนขึ้น